ครับวันนี้อยู่กับอิงจาก Autolifttech นะครับ วันนี้นะครับ อิงอยู่ในรถยนต์ ผิดครับรถยนต์นะฮะ New FORTUNER TRD ป้ายแดงตัวท็อปสุดนะครับ นี่ คันนี้นะฮะเข้ามาติดเป็นจอตรงรุ่น Plug and Play ของเรานะฮะจากทาง Autolifttech นะครับ นี่ฮะเป็นจอ Android สวยงามแบบนี้ ทุกคนรู้ไหมครับว่ารถ FORTUNER TRD เนี่ย ถ้าคุณไปเปลี่ยนจอเนี่ย เสียงเดิมของรถจะไม่ออก แต่ถ้าคุณติดจอที่ Autolifttech เมื่อไหร่นะครับ ขอบอกเลยว่าสบายใจเรื่องนี้ได้ เพราะว่าเมื่อคุณเสียบปลั๊กเข้าไปนั้น ระบบเสียงก็จะออกมาทันทีนะครับ พร้อมกับ นี่ฮะ ลูกค้านะครับ ติดเป็นกล้องรอบคันนะฮะ360 องศา Data System แบบ 3D นะครับหญิงจะเปิดนี่ฮะกล้องมองมุมขวานะครับ และยังสามารถปรับวิวนะฮะ ได้นะครับ แถมยังบันทึกรอบทิศทางเห็นไหมครับ นี่จุดแดงๆแปลว่า record อยู่ <coughs> นี่ฮะเปิดกล้องมุมซ้ายนะครับ พร้อมกับเข้าเกียร์ถอยหลังครับ นี่ฮะรถราคาระดับนี้นะครับ ไม่มีได้ไงกล้องรอบคันนะครับ ต้องมีนะครับเพราะสมัยนี้เขาก็แถมกันมานะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีมาไม่ต้องน้อยใจนะครับ สามารถมาเพิ่มได้ที่ Autolifttech นะครับ พร้อมกับระบบบันทึกรอบทิศทางนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นไฟล์วิดีโอต่างๆ ปี 2020 วันที่ 6 เดือน 6 นะครับ นี่ ก็จะเป็น นี่ฮะ ก็จะเป็นกล้องนะฮะทั้งหมด 4 ทิศทางหน้าหลังซ้ายขวานะครับ เราสามารถเลือกดูนี่ front นะฮะหน้า หลังครับ ซ้ายครับ ขวาครับ อันนี้คือบันทึก นะฮะเป็นไฟล์ที่บันทึกเราสามารถย้อนดูย้อนหลังได้นะครับ เห็นไหมฮะจะมีเป็นละเอียดมากๆนะครับ ตัวนี้เซนเซอร์ชิปเป็นของ Sony นะครับ ถ้าคุณลูกค้าสังเกตนะฮะก็คือจะใสมากนะครับเดี๋ยวเราวนกลับมาที่ระบบฟังก์ชันเดิมฟังก์ชันของจอกันหน่อยดีกว่านะฮะ ตัวฟังก์ชันนะครับก็จะมีนี่ใน YouTube นะครับอิงเปิดไว้ อินเทอร์เน็ตก็คือแชร์ hotspot จากมือถือนะฮะ
ตอนกาลิเวอร์จอมป่วน
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Google Map นะครับนี่ฮะ Google Map เนี้ยเราก็สามารถเล่นแยกได้2หน้าจอด้วยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับนี่ เป็นจุดเด่นนะฮะของ Android อ่ะเดี๋ยวนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะนี่แผนที่ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับเราก็จะมานี่ปุ๊บ YouTube นะครับ เล่นคู่กับ Google Map นะฮะแบบนี้ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ นะ นี่เรียบร้อยนะครับ หากใครนะที่สนใจผลงานดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Autolifttech นะครับ โทรหาอิงนะฮะหรือว่าจะโทรหาคุณตั้มน้องบูมก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ